ต่อไปครับ หมาย
Enter ฮะ
Enter ครับ ห้าสิบแปดครับใน
ห้าสิบแปดครับ
track A สวรักษ์ไซฟักครับ อูโก้สายสาม โรงกลึงขวัญลาดกระบัง Enter Society Wise Racing Team
กั้นใจเอนเตอร์
ครับ
อ่าฮะ
คิดถึงหน้าผัวไว้
<laughs>
หน้าผัวอยู่ที่คันเร่ง
ครับ
ขยี้แม่งเข้าไป
Enter เข้ามาที่เวลา เก้าจุดเก้า ครับ ยังดีไม่พอ
อืม
อย่างที่บอกครับ
ฮะ
จะเข้ารอบต้องเร็วกว่า เก้าจุดหนึ่งสี่สาม
ขยี้เอนเตอร์
นี่คือนักแข่งสาวครับคนเดียวในรุ่นนี้
ครับ
ไม่เชียร์ไม่ให้เชียร์มึงแล้วกูจะเชียร์ใครวะ
เออ
สวรักษ์
ครับ
น้องรักของพี่
ครับ
เต็มข้อไปเลยน้อง ให้ผู้ชายอกสามศอกมันได้รู้เว้ย ว่าผู้หญิงอย่างเราเนี่ย
เนอะ
มันก็ขับรถเร็วได้
เนอะ
ครับผม
พอมาแล้วแรก เก้าจุดเก้า นะนี่ผู้หญิงนะฮะ
ไม่มีอะไรจะเสียครับ รันนี้
ครับ แลกได้แลกครับ ต้องอย่างนั้นครับ ดูดิฮะ
นี่ครับ
โอ้โห
ดูครับ
ต้องอย่างนั้น
ครับ
สวรักษ์
ดีครับ
อย่าให้พี่ต้องถ่ายทอดวิชาให้น้องนะเว้ย
อีกแล้วเหรอ
ครับ
เดี๋ยวจะเป็นแชมป์โลกอีกคน
โอ้โห คนก่อนเป็นไงฮะ
แชมป์โลกไปหลายท่านละ
โอ้
<laughs> ทุกวงการ
นี่ถ้าวันนั้นแม่กูปวดท้องคลอดกูแล้วแม่กูกั้นใจขมิบกูอีกนิดนึงเนี่ย
เป็นยังไง
ทำไม
กูเนี่ยแชมป์ฟอร์มูล่าวันไปแล้วนะตีคู่กับไมเคิลชูมัคเกอร์
โอ้โห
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 แต่วันนั้นแม่กูปวดจัดเลยปล่อยหมดเลย
อ๋อเลยออกมาก่อนเลย
ใช่
ครับ
ออกมาก็จะเหม็นๆนิดนึง
<laughs> คนนะ เป็นคนนะแม่
อ๋อ ก็เห็น
สดใสเด็กออกมา
น่า
อ๋อ
ต้องสดใสสดชื่นดิ
อ่า ก็เห็นบอกปล่อย
โอ
ก็เห็นบอกปล่อยหมด
้ย
โอ้พอบอกออกมาแล้วมีกลิ่นแบบนั้น คิดว่าออกมาเป็นก้อนหรือไงฮะ
<laughs> ออกมาเบียดกันมาเลยครับ
ออกมาเป็นคนเนี่ยแหละฮะ
มันเบียดออกมากับก้อนนั้นเลยฮะ
ครับผม
เต็มที่ไปเลยน้องรัก
พลังจิตฮะ
ครับผม พลังจิตครับ
พลังจิตฮะ
สวรักษ์ใส่ฝัก
ครับผม
หนึ่งเดียวคนนี้ครับสุภาพสตรี
ดูครับ กล้อง onboard ครับ ตอนนี้หาเกียร์หนึ่งอยู่ครับ โอ้เกียร์เหมือนเข้าไม่ได้ครับ เกิดอะไรขึ้น โอเคได้แล้ว
ได้แล้ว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 ได้
ได้
โอ้
แล้ว
แล้ว
มันชิดมากนะเกียร์เนี่ยนิดเดียวเอง
ชิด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  ใส่เกียร์ถอยเอาละแล้วก็ใส่เกียร์หนึ่งด้วยนะ
เออ
อ่า
เออ
เอาละครับมา
เหยียบคลัตช์
คอยเชียร์ครับ
ตั้งใจ
ให้กำลังใจแอนเตอร์ด้วยครับ
มองข้างบนร่มอยู่ไหน
สองฮะออกสองฮะ
มองไว้ ไอ้น้องรักของพี่ ขยี้ไว้ลูก
ต้องเร็วกว่า เก้าจุดหนึ่งสี่สาม ครับ ถึงจะเข้ารอบต่อไปได้ครับ
ใช่ครับ
เยี่ยม พอได้พอได้ พอได้ เอานะอย่าไปคิดเยอะ
ไปได้ครับดูแล้วดีครับ
เออได้อยู่ ได้อยู่
เก้าจุดหกสามเจ็ด ครับ สำหรับแอนเตอร์ครับ
ดีกว่าเดิมครับแต่ยังดีไม่พอครับ
ครับผม
เจอปีหน้าเนาะ
ครับ
ครับผม
ครับเจอปีหน้าฮะ